สบายดีเจ้า สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวายนะเจ้า วันนี้แก้มหอมมีข่าวมาฝากบอกเกี่ยวกับท่านที่มีปัญหาเรื่องมะไขหลังหรือว่าเป็นโรคไตนะเจ้า ก็เอ่อแก้มหอมมีคนไข้มีลูกไข้ตีเปิ้นหายเปิ้นเซาเปิ้นดีแล้วก็โทรมาบอกในทีวี ก็เลยมีหลายๆท่านมากเลยที่โทรเข้ามาสอบถามว่าเปิ้นกินไอ้หยังพ่องต้องกินเซตไอ้หยังพ่องนะเจ้าวันนี้แก้มหอมก็เลยจะมาแนะนำเซตนะเจ้าสมุนไพรยา ที่จะปัวมะไขหลังบอกว่าจะเป็นการล้างมะไขหลังขับพิษออกจากมะไขหลังนะเจ้าฟอกเลือดนะเจ้าแล้วก็ช่วยทำให้มะไขหลังเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะเจ้า ก็จะเป็นเซตนะเจ้าตัวทำอิฐก็คือเป็นยาน้ำเทวดา ท่านจะกินยาอะไรอย่างก็ตามแต่นะเจ้าต้องล้างพิษออกจากร่างกายก่อน ตัวนี้สำคัญที่สุดตัวนี้เป็นหัวใจหลักในการจะปิ้นปัวทุกพยาธิเลยนะเจ้า อันที่หนึ่งยาน้ำเทวดา ล้างพิษออกจากร่างกายทุกสัดส่วน อันที่สองนะเจ้าเป็นยานะเจ้าเทวดานะเจ้าล้างมะไขหลังกับกระเพาะปัสสาวะของเฮานะเจ้ามันเป็นทั้งท่อเลยนะมะไขหลังนะเจ้า มะไขหลังแล้วก็กรวยไต ล้างกรวยไตนะเจ้าท่อทั้งท่อมาถึงอ่า bladder นะเจ้ากระเพาะเยี่ยวกระเพาะปัสสาวะของเฮาอันนี้ล้างทั้งหมดนะเจ้าสองอันนี้ล้างนะเจ้าล้างเรียบร้อยแล้วแถมอันนึงนะเจ้าเป็นหัวใจของการล้างมะไขหลังก็คือเป็นยาฟอกนะเจ้าเป็นสมุนไพรนี่ฟอกมะไขหลังเป็น purify นะเจ้าทำให้มะไขหลังเนี่ย สะอาดที่สุดนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป็นเป็น kidney purify นะเจ้า ตัวนี้คือฟอกแบบ ก็เหมือนกับท่านไปฟอกเลือดอะไรอย่างแบบนั้นนะเจ้าตัวนี้เลย